อีละ
คะ
<laughs> หมาบุรีรัมย์นี่โดนยัง
อะไรนะคะ
หมาบุรีรัมย์เนี่ยโดนเลยยัง
โดนแล้วนะคะ
<laughs> เอออันนี้มันตอบตรงไว้มาโดนแล้วเนาะ
โดนแล้วค่ะ
จากมือแล้ว
โอ้หลายมื้อแล้วค่ะ
<laughs> เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
โดน จ้าโดนเติบแล้วค่ะ
โดนเติบโดนเติบโอเค
ค่ะ เอาไหม
ฮะ
เอาไหม
ฮะ เอาแล้ว
เอาอะไรบิ่มคุยกับหมา
<laughs> จากแล้วว่ามันสวนเอาเนาะ
หมาคุยกับหมาค่ะ
โอ้ยดีใจเบิด
ชีวิตอีสานบ่เจ้านะคะ <laughs> ดู ชุดในการเข้าเมืองของเขานะคะ มาเที่ยวห้างนะคะ แต่ ดูสภาพการแต่งตัว <laughs> อย่าทำเสียงดังนะคะ เดี๋ยวจะแอบถ่ายอีสานบ่เจ้านะคะ ดูอ c เซสซอรี่เขานะคะ เริ่มจากด้านล่างนะคะ รองเท้าแตะค่ะ รองเท้า ช้างดาวหรือดาวเทียม <laughs> หมวกแล้วก็แมสค่ะ แต่ที่แน่ๆคือ signature อยู่ที่ รองเท้าช้างดาวค่ะ ตามติดชีวิตอีสานบ่เจ้า อย่าบอกนะคะว่าแอบถ่ายเขาอยู่ แต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะ ดูนะคะ จะมีใครไหมคะ จะ กล้าไปไหนมาไหนด้วย <laughs> แต่งตัวอย่างนี้ใครจะกล้าเดินด้วยนะคะ มีไหมคะ มีใครจะกล้าเดินด้วยไหมคะ มีไหมเอ่ย <laughs>
คุณหลายๆที่ ซอยหนับซอยหนุนกันมาในน้ำชุดซี่ทุกคนน่ะพี่น้องนะ ก็ขอบคุณหลายๆที่ อยู่กันมาสิบกว่าปีเมื่อนี้อีสานพระเจ้าก็สิไปพับพาใช้บุญเด้อ
ครับครับเดี๋ยวแต่ใจยังผูกพันกันตลอดนะครับ โอเคอ่ะอ่ะ ลืมสับตะไคร้ใบมะกรูดและมะนาวเออไม่ใช่ครับซับตะไคร้ครับกดไลค์กดแชร์ ผู้กองขอบคุณน้องๆครับ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งแดนเซอร์ <laughs> แดนเซอร์ไป ไป
กันไทยไทยไทย กันไทยเงียงนะไอ้กันไทยเงียงนะอาศัยมาขอเงียงนะมุกมันนันนาไอ้ยา มีความสุขจังเลยผัวเมียเนี่ย
บะจองโอ้ยสตางค์เนาะ
อ๋อตั้งที่กระเป้โนมานะ
อืมตังที่ก็ไปเฮยเอออยู่อำเภอพระพาใจเนอะ
นะ <laughs>
ไม่ต้องอยู่หรอกกรุงเทพนะมันโควิดมันเยอะ อยู่บ้านเรานี่แหละ มันจะสุขสบาย เออ เอ็งยังไงเฮ้ยสเน่
ขอบคุณค่ะ
เออ
อ่า สวัสดีใหญ่เพิ่นให้พรแล้วนะครับ
อ๋อครับยินดีต้อนรับกลับมาบ้านเราสโรเองบ้านเราเองนะฮะ
บ้านซ้อเอง
<laughs> ผมเออสโรเอง
สระเอง
ซ้อเอง
กลับโคกขมิ้นครับผมคนโคกขมิ้นนะครับ
ครับ
เออโดยกำเนิดครับยินดีต้อนรับครับโชคดีมีชัย
ขอบคุณหลาย ๆ
ยินดีต้อนรับสู่พระพลาชัยเนาะ
คณะครูโรงเรียนบ้านเฝ้า
เฝ้าศึกษา
บ้านเฝ้าศึกษานะครับ มา
มีกระเช้าน้ำใจ
มาเป็นกำลังแรงใจให้อีสานบ่เจ้า <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ